ชีวิตหลังความตายนั้น ยาวนานมากกว่าชีวิตที่เป็นมนุษย์ ยาวนานจนเทียบกันไม่ได้ ไม่ว่าจะสุคติภูมิ หรือทุคติภูมิก็ยาวนานทั้งนั้น ผู้ฉลาด จึงยอมลำบากช่วงสั้น สั่งสมบุญบารมี เพื่อไปสบายในชีวิต หลังความตายที่ยาวนานกว่า บางครั้ง หากใครล้าก็พักกันก่อน แต่อย่าพักนาน เพราะเวลาเราเหลือไม่มาก ล้าได้แต่อย่าท้อ ท้อไม่ได้ เพราะเราเกิดมาสร้างบารมี ต้องจำตรงนี้เอาไว้ให้ดีนะลูกนะ แต่เฉพาะการฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง เพื่อเข้าถึงพระธรรมกายนั้น ถือว่าเป็นกรณียกิจ เป็นภารกิจหลักของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ชีวิตของพวกเราน่ะ เกิดมาเพื่อ ที่จะมาทำงานที่แท้จริงนี่แหละ งานขจัดกิเลสอาสวะ ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ซึ่งในเบื้องต้นก็ต้องเข้าถึงพระธรรมกาย ให้ได้เสียก่อน ดังนั้น วันเวลาที่ผ่านไป เราจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า จากภารกิจการงานมากเพียงใด ก็จะได้ทอดทิ้ง การบำเพ็ญกรณียกิจ คือการทำใจหยุดใจนิ่ง เป็นประจำกันทุกคนนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในขุททกนิกายชาดก ความว่า สุทัสสังวัจมันเยสัง อัตโนปนะทุตตสัง โทษของคนอื่นมองเห็นได้ง่าย ส่วนโทษของตนมองเห็นได้ยาก เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น น้อยคนนัก จะมองกลับเข้ามาหาตัวเอง คนส่วนใหญ่มักมองออกนอกตัว ไปหาคนผิด หรือข้อผิดพลาดจากคนอื่น แม้เล็กน้อยก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่โต ส่วนโทษของตัวเองแม้มีมาก ก็เหมือนเล็กน้อย หรือเล็กน้อยก็ทำให้ เป็นเหมือนไม่มี ดังคำสุภาษิตที่ว่า โทษคนอื่นมองเห็นเช่นภูเขา โทษของเรามองไม่เห็นเท่าเส้นขน ที่เป็นเช่นนี้ เพราะ ไม่กล้า ยอมรับความจริงนั่นเอง ส่วนว่าตัวอย่างเกี่ยวกับโทษของคนอื่นเห็นได้ง่าย โทษของตนเห็นได้ยาก จะเป็นอย่างไร เรามาติดตาม รับฟังกันเลยนะจ๊ะ ตัวอย่างที่หลวงพ่อจะนำมาเล่านี้ ก็คือ เรื่องภรรยาของจูฬธนุคหบัณฑิตนั่นเอง ซึ่งเมื่อวานนี้หลวงพ่อได้เล่าค้างเอาไว้ ถึงตอนที่ จูฬธนุคหบัณฑิต ได้พาภรรยาเข้าสู่ดงโจร ตั้งใจว่า จะปราบโจรให้ราบคาบ บังเอิญว่าลูกธนูหมดเสียก่อน จัดการได้เฉพาะลูกน้อง เมื่อเห็นว่า ลูกธนูหมดแล้ว ก็ต่อสู้ด้วยมือเปล่า กับหัวหน้าโจรจนอยู่หมัด และได้สั่งภรรยาส่งดาบมาให้ แต่ภรรยาสุดที่รัก กลับมานอกใจชนิดไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว นางได้ส่งดาบไปถึงมือโจร เพราะตกหลุมรัก ทั้งที่ ยังไม่เคยพูดคุยกันมาก่อน หัวหน้าโจรเห็นมีโอกาสเหมาะ จึงใช้ดาบตัดศีรษะของธนุคหบัณฑิต จากนั้นก็กล่าวขอบคุณนาง ที่ทำให้ตนรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด พร้อมกันนั้นก็ได้ถาม ถึงความเป็นมาของนาง นางเล่าเรื่องของตัวเอง กับจูฬธนุคหบัณฑิตให้ฟังอย่างละเอียด เพื่อหวังเอาใจหัวหน้าโจร แต่โจรฟังแล้วแทนที่จะดีใจ ที่ได้นางมาเป็นภรรยา กลับรู้สึกสะดุ้ง หวาดกลัวอยู่ในใจ เดินไปก็คิดไปว่า หญิงคนนี้ ได้สามีที่ดีพร้อมทุกอย่าง ก็จะเป็นคนอกตัญญู กล้าทรยศได้แม้กระทั่งสามี เพราะหลงไหลในชายอื่น ที่ตนเพิ่งพบเห็นเพียงไม่กี่นาที นี่ถ้าหาก นางถูกใจชายอื่น ก็คงจะให้ค่าเรา และไปอยู่กับชายชู้คนใหม่เป็นแน่ เราไม่ควรอยู่กับหญิงคนนี้ ครั้นจะฆ่าตายก็รู้สึกละอายใจ เพราะนางอุตส่าห์ฆ่าสามี พยายามมาเป็นภรรยาของเรา เราควรหาทางทิ้งหญิงคนนี้ไว้ กลางป่านี้แหละ ในระหว่างทาง โจรได้เห็นแม่น้ำสายหนึ่ง ด้วยความเป็นผู้ รอบรู้ในชัยภูมิ แต่รู้ว่าแม่น้ำสายนี้ไม่ได้ลึก แต่ก็แซงบอกนางว่าน้องหญิง แม่น้ำสายนี้ลึกมาก อีกทั้งน้ำก็ไหลเชี่ยว พี่จะเอาเครื่องอาภรณ์ของน้อง ไปไว้ฝั่งโน้นก่อน จากนั้นค่อยย้อนกลับ มารับน้องทีหลัง นางก็เห็นดีเห็นงามด้วย เจ้านั้นที่เป็นว่ายข้ามไปถึงฝั่งตรงข้าม เมื่อข้ามขึ้นฝั่งได้ก็ ไม่แยแสนางอีกต่อไป นางเห็นว่า โจรไม่ยอมกลับมารับ จึงตะโกนอ้อนวอนถามว่า พี่จ๋า ทำไมพี่จึงทำเหมือนจะทิ้งฉันไป ขอให้พี่จงกลับมารับน้องด้วยเถิด โจร ร้องตะโกนกลับมาว่า นี่เธอ เธอรักฉันผู้ไม่เคยเชยชิดกันมาก่อน นับถือฉันผู้ไม่ใช่สามี ยิ่งเสียกว่าสามี ฉันจะไปจากที่นี่ให้ไกลลิบ ก่อนที่จะถูกเธอร่วมมือกับชายอื่นฆ่าเสีย เหมือนอย่างที่เธอได้ทำกับสามีของเธอ เธอจงอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขเถิด ว่าแล้วก็ถือเอาห่อสิ่งของมีค่าเดินจากไป โดยไม่แยแส ต่อเสียงโอดครวญของนาง หญิงอกตัญญู เมื่อถูกโจรทอดทิ้งแล้ว ก็กลายเป็นคนไร้ที่พึ่งพา ได้นั่ง ร้องไห้อยู่ตามลำพัง ริมแม่น้ำขณะนั้น ท้าวสักกะ ทรงตรวจดูโลก ทรงเห็นนางผู้มีสามีตาย และถูกโจรทอดทิ้ง กำลังร้องไห้อยู่คนเดียว จึงดำริว่า จักข่มหญิงนี้ให้ได้อาย จึงพาสารถีมาตุลี และปัญจสิกขเทพบุตร เสด็จมาบริเวณนั้น ทรงนั้นแนะอุบายที่จะข่มหญิงอกตัญญู เพื่อให้ตระหนักว่า กรรมชั่วที่นางทำนั้น เป็นสิ่งที่น่าละอายที่สุด มาตรีสารถี ได้แปลงเป็นปลา ปัญจสิกขาเทวบุตรได้แปลงเป็นนก ท้าวสักกะแปลงเป็นสุนัขจิ้งจอก คาบชิ้นเนื้อไปที่ตรงหน้าของนาง เมื่อไปถึง ปลาก็ได้กระโดดขึ้นจากน้ำ ตกลงตรงหน้าสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอก ทิ้งชิ้นเนื้อที่คาบ แล้ววิ่งไปเพื่อจะเอาปลา ปลาก็กระโดดตกลงน้ำลึก ฝ่ายนกก็ได้โฉบชิ้นเนื้อบินจากไป เป็นอย่างนี้ สุนัขจิ้งจอก จึงไม่ได้ทั้งสองอย่าง ต้องมาหมอบอยู่ใกล้นางอย่างสิ้นหวัง นางเห็นดังนั้นก็คิดว่า สุนัขจิ้งจอกตัวนี้โลภมาก ทำให้ต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง จึงหัวเราะเยาะสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกได้ฟังเสียงหัวเราะของนาง จึงถามว่า เจ้าหัวเราะเราทำไม ที่นี่ไม่มีการฟ้อนรำขับร้อง หรือการดีดสีตีเป่า ทำไมเจ้าจึงมาหัวเราะเราในเวลาที่ควรจะร้องไห้ นางได้ฟังแล้วแทนที่จะได้คิด ในสิ่งที่ตนทำเอาไว้ กลับกล่าวค่อนขอดว่า น่าสุนัขจิ้งจอกผู้โง่เขลา ชาติชัมพุกะ เจ้าเป็นสัตว์มีปัญญาน้อย เสื่อมจากปลาและชิ้นเนื้อ ต้องนอนซบเซาเหมือนคนกำพร้า เพราะความละโมบโลภมากของเจ้านั่นแหละ เพราะการกระทำที่โง่เขลาของเจ้า เราจึงหัวเราะ สุนัขจิ้งจอกโต้ตอบสวนกลับไปทันทีว่า โทษของผู้อื่นเห็นได้ง่าย ส่วนโทษของตนเห็นได้ยาก เจ้านั่นแหละเสื่อมจากผัวและชายชู้ ต้องเหงาหงอยยิ่งกว่าเราเสียอีก วันแล้วก็ทรงกลายร่าง เป็นท้าวสักกะดังเดิม นางได้เห็นเช่นนั้นก็กล่าวอ้อนวอน ให้ช่วยพาออกจากป่าแห่งนี้ แต่เข้าไปในหมู่บ้านได้ หากมีสามีจะไม่ทอดทิ้งสามีอีก จะยอมอยู่ใต้อำนาจของสามี แต่ท้าวสักกะ ทรงปฏิเสธว่า ดูก่อนนางผู้ไร้ยางอาย บาปนี้เจ้าทำไว้เอง ใครไม่อาจชำระ สะสางให้เจ้าได้ เจ้าไปที่ไหนก็จะทำเหมือนเดิมอีก ครั้นทรงสั่งสอนนางเสร็จแล้ว ก็เสด็จกลับไปสู่เทวโลกตามเดิม พระบรมศาสดา ครั้นเล่าอดีตนิทานจบแล้ว จึงตรัสบอกภิกษุหนุ่มว่า หญิง ผู้ทอดทิ้งสามีผู้เป็นบัณฑิต ก็คือหญิงสาว ผู้กำลังจะทำให้เธอออกไปจากธรรมวินัยนี้ ดูก่อนภิกษุ ตัณหาย่อมเจริญยิ่งแก่ชนผู้ถูกวิตกย่ำยี มีราคะจัด เห็นอารมณ์ว่างาม ภิกษุนั้น ย่อมทำเครื่องผูกให้มั่น ส่วนภิกษุใด ยินดีในธรรม เป็นที่กับไประงับวิตก เจริญอสุภฌาน มีสติทุกเมื่อ ภิกษุนั้นจักทำตัณหาให้สิ้นไปได้ แล้วก็จะตัดเครื่องผูกแห่งมารได้ เมื่อภิกษุหนุ่ม ได้ฟังเรื่องนี้จบลงก็ได้สติ ได้เห็นทุกข์เห็นโทษในกาม จึงเริ่มปล่อยวาง และส่งใจไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ครั้นสดับอริยสัจสี่ ที่พระพุทธองค์ทรงแสดง ในที่สุดก็ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล จากนั้นก็ตั้งใจ บำเพ็ญสมณธรรม เป็นสมณะผู้สมบูรณ์ ด้วยศีลสมาธิปัญญาจนตลอดชีวิต จากตัวอย่างที่หลวงพ่อนำมาไล่ฟังนี้ พอสรุปย่อๆได้ว่า ผู้ตกเป็นทาสของตัณหา ย่อมขาดความละอาย และทำในสิ่งที่ไม่สมควร เป็นธรรมดาว่า รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสของหญิงทั้งหลาย เป็นวิสภาคารมณ์ หรือทำให้จิตใจของชายหวั่นไหว ขณะเดียวกัน ฝ่ายชายก็เป็นวิสภาคารมณ์ของหญิง หญิงกับชาย ทำให้สำรวมก็มีโอกาส ผิดพลาดต่อกันได้ง่าย แต่เมื่อรู้ว่ากิเลสกาม เป็นอันตรายต่อการประพฤติพรหมจรรย์ เป็นอุปสรรคของผู้มุ่ง จะขจัดกิเลสอาสวะ ก็ต้องรู้จักสำรวมอินทรีย์ ให้ยินดีในความไม่ประมาท จะเปิดโอกาสให้กิเลสกามได้ช่อง เพราะมันจะเล่นงานเราเน่ะ ให้ตกไปในอบายได้อย่างง่ายๆเราจะต้องยกใจให้สูงขึ้น ไม่ยอมตกเป็นทาสของตัณหา และชีวิตการสร้างบารมีจะได้บริสุทธิ์บริบูรณ์ นอกจากจะมีธรรมะเป็นที่พึ่ง ให้กับตนเองแล้ว จะได้เป็นที่พึ่งกับคนอื่นอีกด้วยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดี ก็ให้สมความปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องมันเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ